ชุดตรวจสอบตัวนี้นะคะอาศัยหลักการการจับกันของ ตัวโปรตีนนะคะที่จำเพาะกับสุกรนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานง่ายนะคะใครๆก็ใช้เองได้นะคะไม่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ที่สำคัญท่านไม่ต้องส่งตัวอย่างมายังห้องปฏิบัติการนะคะแล้วก็ท่านไม่ต้องรอผล4วัน5วันทำการนะคะท่านสามารถที่จะเห็นผลได้ภายในไม่กี่นาทีซึ่งจะเห็นเป็นแถบสีง่ายๆนะคะไม่ต้องใช้เครื่องมือวิจัยสำหรับวิธีการใช้งานของตัวชุดทดสอบนะคะง่ายมากนะคะในอุปกรณ์ชุดทดสอบของเรามีทุกอย่างมาให้พร้อมแล้วนะคะเพียงแต่เรานำตัวอย่างของเรานะคะที่เราต้องการตรวจสอบนะคะใส่ในสารละลาย buffer ที่1นะคะซึ่งสารละลาย buffer ที่1ก็จะอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะคะเมื่อเราใส่ไปนะคะปริมาณประมาณเม็ดถั่วนะคะเราก็เขย่านะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้หลอดหยดซึ่งให้มากับในชุดทดสอบอยู่แล้วนะคะดูดสารละลายทั้งหมดจากสารละลายที่1มายังสารละลายที่2นะคะหลังจากนั้นนะคะเขย่านะคะแล้วก็ใช้หลอดหยดอันเดิมนะคะ ดูดนะคะสารละลายที่เราสกัดได้นะคะใส่ในตัวชุดทดสอบก็คือหยดลงไปประมาณ 4-5 หยดนะคะแล้วก็รอผลนะคะก็จะใช้เวลาตั้งแต่การสกัดจนถึงดูผลนี้ก็คือไม่เกิน10นาทีค่ะก็เห็นผลแล้ว ลักษณะผลนะคะก็คือจะเห็นชัดก็คือถ้ามีเนื้อหมูปนนะคะก็จะขึ้นมาเป็นขีดสีแดง2ขีดค่ะแต่ถ้าไม่มีเนื้อหมูปนนะคะก็ขึ้นมาแค่ขีดเดียวเนื่องจากชุดทดสอบของเรานะคะก็คือเราได้ทดสอบ เปรียบเทียบกับวิธีมาตรฐานนะคะแล้วก็ได้ทำเปรียบเทียบกับชุดทดสอบต่างประเทศแต่ว่าเขามีราคาแพงกว่าเรามากนะคะก็ให้ผลสอดคล้องกันนะคะแล้วก็นอกจากนั้น ตัวอย่างชุดทดสอบของเรายังมีข้อดีก็คือในผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการแปรรูปนะคะที่ไม่ได้ผ่านความร้อนสูงเช่นเชียงไก่เชียงปลาพวกแหนมพวกนี้เราทดสอบได้แต่ชุดทดสอบต่างประเทศบางชนิดเขาทดสอบไม่ได้ แนวทางในการพัฒนาต่อไปนะคะเนื่องจาก ศาสนาอิสลามนะคะหรือว่ามุสลิมนอกจากสุกรแล้วนะคะก็ยังมีสัตว์ชนิดอื่นนะคะที่เราไม่สามารถบริโภคได้เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเปลี่ยนนะคะพัฒนาคือจาก สุกรกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอันอื่นนะคะ ชนิดอื่นนะคะที่เป็นสัตว์ต้องห้ามนะคะเพื่อความสะดวกรวดเร็วของผู้บริโภคค่ะ